สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมอายุ สิบแปด ขึ้นไปแล้วทุกทุกท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะเรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ห้าคำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ The Emperor ไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่ใบที่สองคือ หกเหรียญเมตตานะคะ ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ มีโอกาสได้ขยายกิจการนะคะ และท่านผู้ใดที่รอตำแหน่งงานแน่นอนที่สุดผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะ มีโอกาสแน่นอนค่ะ สำเร็จในตำแหน่งงานนะคะ ทีนี้เป็นของการเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ สามถ้วยชัยโยนะ ไพ่ใบที่สองคือ The Fool นะ ไพ่สุขใส สุขสันต์หรรษาความสบายใจนะ ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีในเรื่องของโชคลาภลาภลอย มีโอกาสโชคดีในเรื่องของการแบ่งปันทรัพย์สิน หรือแม้แต่การที่ท่านเคยลงทุนในสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้ จะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักไพ่ใบแรกคือ โอ้ สองถ้วยมิตรภาพไพ่ใบที่สองคือ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย ความฝัน ความหวัง ความสำเร็จ ถ้วยและถ้วยทำนายว่าท่านผู้ใดที่ยังไม่เจอความรักท่านจะเจอคนที่ใช่ ท่านผู้ใดที่รอเรื่องของงานมงคลสมรสมีโอกาสแน่นอนนะคะ และท่านผู้ใดที่มีความขัดแย้งในเรื่องของความรักจะผ่านไปแล้วก็จะสามารถปรองดองกันได้นะคะ ทุกท่านมีความสุขกับความรักของท่านนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกคือสี่ถ้วยไม่พอใจ ไพ่ใบที่สองคือ Ace of Swords ทำนายว่าท่านผู้ใดที่มีอาการเจ็บป่วยของร่างกาย มีความไม่สบายกายไม่สบายใจอยู่ ให้หันมาเปลี่ยนวิธีความคิดของท่าน แน่นอนที่สุดท่านจะดีขึ้น ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ แล้วท่านผู้ใดแม้เพียงมีเรื่องของการผ่าตัดนะคะ แพทย์บอกแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากทำไม่สบายใจ ทำได้นะคะ ประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ หันมาออกกำลังกายนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับให้เพียงพอนะคะ ไม่ว่าท่านจะป่วยแม้เพียงเล็กน้อยนะ ให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ อยากให้ทุกท่านหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะแม้เพียงห้านาทีมีประโยชน์แน่นอน อยากให้ทำกันนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาด้วยนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ ไพ่ใบแรกคือสองดาบ ไพ่ใบที่สองคือ A Page of Cups นะ Page เด็กเนาะ ทำนายว่าไม่ซื้อเองนะคะ ให้เด็กๆหยิบให้นะคะ ให้เทวดาตัวน้อยๆของเราหยิบให้ หยิบให้มีโอกาสโชคดีเป็นเศรษฐีกันนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีความร่ำรวยนะคะ มีโชคมีชัยในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันค่ะ ลักษณะของคนวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหว เซนซิทีฟนะคะ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจดีนะคะ เป็นคนที่ชอบแบ่งปัน รักสวยรักงามนะคะ สีที่ดีคือเขียวอ่อนขาวฟ้า สีไม่ดีคือดำแดงน้ำตาลเข้มนะคะ เลขที่ดีคือ หก แปด สิบห้า ยี่สิบสี่ นะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือไตแล้วก็ผิวหนังนะคะ ระบบเลือดของเรานะคะ อัญมณีมรกตเพชร แล้วก็ไข่มุก วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ขออวยพรให้ท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจทุกทุกท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ ก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆด้านค่ะ มีความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ